สวัสดีครับกับผมนายสุทธิรักษ์ ทองสุข ชั้นม หกทับหนึ่งเลขที่สอง วันนี้จะมานำเสนอวิธีการทำแบบจำลองทรงกลมฟ้า เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ วัสดุที่ต้องใช้ได้แก่ ฝาครอบแก้วน้ำสองชิ้น แผ่นวงกลมบอกองศาสองแผ่น กระดาษแข็ง ปากกาเคมี กรรไกร ดาวที่เรานำมาใช้แทนผู้สังเกต กาวและเทปกาว ขั้นตอนที่หนึ่ง เราจะนำกาวมาทาติดที่กระดาษแข็งให้ทั่วทั้งสองฝั่ง แล้วจึงนำวงกลมบอกองศามาติดทั้งสองฝั่ง จากนั้นกระผมจึงเอาฝาครอบแก้วน้ำมาวัดกระดาษวงกลมบอกองศา ให้มีขนาดเท่ากับฝาครอบแก้วน้ำ แล้วลากเส้นด้วยปากกาเคมีให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการ จากนั้นจึงตัดตามรอยที่เราได้ลากไว้ เมื่อเราได้ขนาดที่ต้องการแล้ว เราจึงมาเขียนบอกทิศให้ทิศเหนืออยู่ที่ศูนย์องศา ทิศตะวันออกอยู่ที่เก้าสิบองศา ทิศใต้อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศา ทิศตะวันตกอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบองศา ตามเข็มนาฬิกา จากนั้นจึงลากเส้นบอกระนาบขอบฟ้าจากทิศเหนือมาทิศใต้และอีกเส้นจากทิศตะวันออกไปทิศตะวันตก จนได้แบบนี้นะครับ จากนั้นจึงนำดาวที่เราใช้แทนผู้สังเกตมาติดให้อยู่กึ่งกลางของแผ่นกระดาษ ให้ผู้สังเกตของเราหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จากนั้นจึงนำฝาครอบแก้วน้ำที่เราได้เตรียมไว้สองชิ้น มาประกบติดกันระหว่างระนาบขอบฟ้าของเรา แล้วติดด้วยเทปกาวให้แน่น จากนั้นกระผมจะลากเส้นเมริเดียนจากทิศเหนือผ่านจุดเหนือศีรษะ ผ่านทิศใต้และผ่านจุดใต้เท้า เมื่อได้ในลักษณะนี้ กระผมจะใช้ปากกาเคมีจุดเหนือศีรษะของผู้สังเกตเพื่อให้ได้จุดเหนือศีรษะ แล้วจึงใช้ปากกาเคมีเขียนว่าจุดเหนือศีรษะ และอีกฝั่งจะเป็นจุดที่อยู่ตรงข้ามกับจุดเหนือศีรษะ นั่นคือจุดใต้เท้า แค่นี้แบบจำลองท้องฟ้าของ กระผมนายสุทธิรักษ์ ทองสุข ขอจบการนำเสนอวิธีการทำแบบจำลองทรงกลมฟ้าไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
กระผมนายสุทธิรักษ์ ทองสุขขอจบการนำเสนอ วิธีทำ
แบบจำลองทรงกลมฟ้า ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ